โลกเดือดขึ้นทุกวันนี้ สาเหตุจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ สงคราม โรคระบาดอุบัติใหม่ และจำนวนประชากรที่กำลังจะล้นโลก ทำให้โลกขาดความมั่นคงทางด้านอาหาร ประชากรทั่วทุกมุมโลก เผชิญกับความอดอยาก ข้าวยากหมากแพง คุณครูผู้อารี ได้ตระหนักถึงความสำคัญของภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นนี้ จึงพาคณะครูโรงเรียนคำพ่อสอน มาเตรียมความพร้อมเรียนรู้วิถีชีวิตการพึ่งตนเอง ในเรื่องอาหาร ยา ปัจจัยสี่ และการจัดการขยะให้มีคุณค่า และนี่คือเหตุผลว่า ทำไมครูดีไม่มีอบายมุขในปีนี้ที่ใช้ชื่อรุ่นว่า คุณครูผู้อารี รับมือโลกเดือด แต่ใจไม่เดือด จำเป็นต้องมาเรียนรู้วิธีการรับมือโลกเดือด ณ ที่ชุมชน หมู่บ้านราชธานีอโศก แห่งนี้
เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทยเทิดไทยสุดใจ สิ้นใจ เพื่อไทยนิรันดร์
หมู่บ้านราชธานีอโศก เป็นหมู่บ้านที่ครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ สิบสาม ต้องเอาตนเองมาเรียนรู้วิถีชุมชนเพื่อถูกคัดเลือกนี้ เป็นหมู่บ้านที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แต่ที่นี่ไม่มีร้านขายเหล้า เบียร์ บุหรี่ กินอยู่กันอย่างเรียบง่ายจากพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ปลูกแบบไร้สารพิษ ใช้เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือยไหลไปตามกระแสแฟชั่น ไม่แต่งหน้า ไม่สวมเครื่องประดับ ชาวชุมชนทุกคน ไม่มีหนี้สิน จึงมีใบหน้าแววตาที่เปื้อนรอยยิ้ม อยู่กันอย่างแบ่งปัน มีความผาสุก การจัดการศึกษาของที่นี่ นักเรียนและคุณครูมีวิถีอยู่ร่วมกันอย่างปราศจากอบายมุข โดยเอาหลักธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถสื่อถึงความหมายของคำว่าบวร บ้าน วัด โรงเรียน ได้อย่างชัดเจน แท้จริง
เพื่อฟ้าเพื่อดิน ถิ่นรักชาติไทย เชิดชูบูรณภาพจนตราบอสงไขย ไทยคือไทย
ครูผู้อารีรับมือโลกเดือด แต่ใจไม่เดือด ครูดีไม่มีอบายมุขรุ่นที่ สิบสาม นี้ จะเป็นครูดีไม่มีอบายมุขได้จริงหรือไม่ จะเล็งเห็นความสำคัญในความสำคัญของสถานการณ์โลกเดือดได้ไหม ความเป็นจริงนั้นเป็นของคุณ